นี่
พบกับหอยแครงเมืองกาญ
กิตีกีตังกีตา
มาแต่งไม้สักลูกสิมาแต่ง
เดี๋ยวพาว่าใจ เรียกว่า
ไม่หนึ่งลูก มาแต่ง
กำลังสิถามว่าอิหยังคือมาแตก
แต่งเด้อแต่งพิธีพิธี
บักแตงไม่หนึ่งลูกครับผม
เออ
เอาบักนาวนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
<laughs>
ครับครับ
วันนี้เป็นวันดีนะครับที่หอยแครงจะมาให้โชคให้ลาภ
จักมันแปลงให้ใจ
วันนี้
เดี๋ยว
อ้วน
หาไฟก่อน
ไม่น่ามาแกง หัวน้อยนึง
เดี๋ยววันนี้ พ่อหอยจะทำการสวดมนต์ครับ การหายใจ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตั้งใจ นะโมสามจบ ท่องกิติตังกิตาเจ็ดรอบเป่าขวดลงไปทั้งขา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เปิดมา
กิติกิตากิตากิติกิตากิตากิติกิตากิตากิติกิตากิ
ไอ้ฮักแค่ว่าแค่เรื่องรถ
นี่
ตากิติกิตากิตากิติกิตากิตากิติกิตาโต
มันกับวิธีเฮ็ดแหละ ปล่อยน้องว่าก่อน
พุทโธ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 
ว่าเป็นผมเป็นคนเอามาเนี่ย
ตอนนี้
ก็เข้าใจ
วันนี้ลูกก็อยากจะ
กัน เอาอย่างอย่างว่าอย่างเอาชนะแล้วบ่เนี่ย
ขอพรจากพระแม่เจ้า ผู้พี่ บ่มเลี้ยง
น้องเขาเฮ็ดอยู่
เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านที่เรือน
เขาเชื่อเขาก็เฮ็ดไป
เพื่อจะให้มีโชคลาภ เพื่อจะได้
เดียวเพื่ออย่างนะเฮ็ดเอาเพื่อ
เอาเป่าบอออกมาอย่าไปใกล้เลย
ให้ลูกหลาน มีความสุข
ไล่ ที่คนเปลี่ยนคนใหม่
เสียงนี้ก็จะขอเสียงทาย
ต้องฟังดี
ให้งวดพรุ่งนี้ขอให้ลูก ได้ถูกรางวัลด้วยเถิดสา
สาธุ
ธุ หยุด
โอ้เลขสวยมากเลย
มันมีอันข้อกำหนด
เราจะมาลุ้นพร้อมกันครับ
เดี๋ยวอาซอใจเย็นๆนะซอเดี๋ยว
อยู่ มันมีข้อกำหนดอยู่เด้
ใจเย็น
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะฮะ
เชื่อจะลบหลู่แค่นั้นแหละ
ถ้าแอดนอนรับนี่มันสิมาไวอยู่แต่ถ้าแอดยังยางอยู่นี่
ไม่ได้ว่าเขาบ่เชื่อ แต่บักหมอปลายังสิเขาโจมตี
พอแล้ว
มันสิมายากอยู่
หาลี่ใส่แล้วบักหมอปลาก็ได้
สา
ย้อนอะไรพระ
ธุคอยลุ้นด้วยกันครับพอมีพี่น้องพอน้ำ
ครับ ท่อง
ข้าไป
เดียวก็จัดให้นะครับ
ไอแอดทันได้นอน
หันมา
เต็มที่ครับ
หันมา หันมาแม่
นี่ครับ ลุ้นต่อไปครับ
คือเขาอยากให้ตอนดึกๆคือแอดนอนแล้ว
นะโม
ถ้าบ่นอน
เข้าใจ
สังฆัง
นี่มันมายาก
ให้เข้าใจจะเรียนเด้อ
นะโมสังฆัง
เดี๋ยวคนน้องมันแน่นอน
นะโมสังฆังนะโมสังถูกนะโมสังฆัง
ถ้าก้าวไว้แอดรับแล้วนี่
นะโมสังฆัง
ฟัง
นะโมสังถูก
มาปั๊บ
แพบแพบแพบ
ถ้าหักอีหลี
ถือเอาบ่
อนะโมพระ
นะโมพุทธายะ ยาครับอย่างให้เข้าดี ให้ร่ำให้รวย
เพราะว่ามันถึงวันแล้ว เรียกตัว
ผมว่านั่นแหละว่าจะผมเชื่ออยู่
เรื่องคุยเครื่องฟ้าผมยังเห็นตัวเลขคนสิมา
เกี้ยแม่เกี้ยแม่เกี้ยพื้นที่นะ เกี้ย
แดง
แต่มัน
แม่นาง
ครึ่งเครื่องฟ้า
จะกินอยู่บ่แม่นบ่
ไป
บ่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 เก็บไว้
จอย
มันแห้งแล้ว
โอ้ยมือถูกก็ย่างกิน มาแล้วครับ หนึ่ง
คาถาของอาจารย์โตมีคำเดียวคือนะโม
ของที่เป็นผลเคยมาเองได้นะ
บอนบ่ย่านไปได้เบิด มันลุยเบิดนี่
มันธรรมดาเลยหมา
ลงน้ำก็ลงน้ำนี่ ยังรับอยู่
มาแล้วครับหนึ่งครับหนึ่งครับหนึ่ง
คือเรียกดังใช่ป่ะนี่
หยุด
คือเรียกดังแท้เขาเจ้าหาซื้อไปนะดังก็รถยนต์เนาะไปไปขี่รถใหญ่
เก่งไส้ไปใส่ ตามรถเก่งสองคันเลยสไลด์ไปใส่
อืม
โมไซค์ตายคาที่บางนั้น
ด้วย
อืม
ต่างๆคนนั้นมันจะลงคือเขาน่ะไปเลย
เบิร์ดวันนี้
นั่นบ่ไอ้
นอ
นั่น
เออ
ไม่เชื่อ
เฮาอย่าเว้าดังเลขสิเคลื่อน
พูดเล่นนะไม่นั่นของไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เลขเคลื่อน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 
เออจริงๆด้วยว่ะ
คอยใจบ่ใหญ่ดอกคอย10 คูณ
บ
10แค่นั้นแหละคอย
จริงๆด้วยว่ะเติมเล็กก่อน
่ดอกไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ยินลูกพี่เจ้ามันมีบารมีได้ไอ้นี่เจ้าเป็นคนมีบารมีได้ที่ผมว่า
ซื้อไว้เด้อจังหน่อยอันเด้อ มึงเตรียมได้เปิดกันเพลงเต้นอย่าไปเลื่อนละเลื่อนเฮา
ไปใช่ไหม
เจ้ามีบารมีอยู่
ตัวเดียวเฮานี่
สี่
ลูกพี่บารมีคุ้มครองเจ้าตลอด
แต่มันกะ
เทวดาผู้ละคนเนาะ
ครับมีสายกับร้อย
แต่มันกะสี่
ของเจมน
ขวด
มันคงบ่เป็นเจ็ด
เทวดาตัวล่างเฮาตัวบน
ป๊าด จริงๆด้วย
เอาเป้า จันแล้วก็จันรถ
เดี๋ยว ข่อยจัดก่อนเด้อแป๊บ
เจ้าเตรียมเลี้ยงเหล่าให้ปลาโทไฟรถเนี่ย
ไป
คาถา
ไฟสวดมนต์
เปิดร้านตำบักหุ่ง
ถอยถอย
เข้า
เชื่อลบหลู่แต่อย่าไปเชื่ออะไรมากมาย
เดี๋ยวนะครับ พ่อหอยวันนี้ก็ให้โชคลาภนะครับ
ไม่
ขอให้ทุกคนร่ำรวย เชื่อพ่อหอย
ยังไม่รู้
สาธุ ไว้
โอ้ยคนดู
แค่นี้ครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าโชคมันอย่างไรก็สนับสนุนพ่อหอยหน่อยบ้างนะครับ
สนับสนุน
ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
โอ้ตั้ง850
ถ้าแล้ว
อย่าลืมนะครับงวดวันที่1 มิถุนายน
หักเลย
2565ครับ
เอามันก็บ่ได้ถ่ายเลย
หอยแครงบึงกาฬครับ
ไม่เป็นไรหนูถ่ายแล้ว
ท่อน้ำเดียวจัดให้นะครับไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ